สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกช่อฟ้าอุโบสถ ณ วัดนพวงศาราม ตำบลสบารัง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ทดแทนอุโบสถหลังเดิมที่ถูกพายุพัดต้นไม้ใหญ่ล้มทับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ทางวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนบูรณะซ่อมแซมพร้อมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานให้เมื่อวันที่ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไว้ในพระมหาเจดีย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สร้างขึ้นในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษาวัดนพวงศารามเป็นวัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พระราชทานทรัพย์ร่วมสร้างอุโบสถและเสด็จมาทรงยกช่อฟ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นวัดประจำราชสกุลนพวงศ์โดยหลวงประสานคดีหม่อมราชวงศ์กมลนพวงศ์ร่วมสร้างต่อมาสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์หม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ทรงรับไว้ในพระสังฆราชุปถัมภ์ปัจจุบันพระราชวราจารย์เป็นเจ้าวาดและเจ้าคณะจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสมีพระภิกษุจำพรรษาแปดรูป ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพีรยานุเคราะห์มูลนิธิในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสทรงครองราชย์ปีที่ ห้าสิบ บ้านบูกาสาแลแมตำบลปะโดอำเภอมายอซึ่งอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารราษฎรร่วมกันบริจาคที่ดินจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนดำเนินโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีครบทั้ง แปด โครงการ ด้านการศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมจัดอบรมครูให้สร้างสื่อการเรียนรู้พัฒนาการเรียนการสอน จัดห้องสมุดของเล่นพัฒนาการทางร่างกายและสมองแก่เด็ก ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เน้นให้เรียนรู้เพื่อเป็นพื้นฐานอาชีพและนำผลผลิตมาประกอบอาหารในโรงเรียนได้อย่างเพียงพอ ลดภาวะการขาดสารอาหารของนักเรียน ตลอดจนให้ความรู้แก่หญิงมีครรภ์ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ส่งเสริมให้ประชาชนเห็นประโยชน์หญ้าแฝกและมีส่วนร่วมในกิจกรรมโรงเรียน อาทิ การจัดฝึกอบรมวิชาชีพ การแปรรูปถนอมอาหาร นำความรู้ไปต่อยอดเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นรายได้เสริม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ออกหน่วยตรวจรักษาราษฎรที่เจ็บป่วยในพื้นที่ มีราษฎรยากจนที่ป่วยต้องรักษาต่อเนื่อง ไปขอรับพระราชทานความช่วยเหลือ สิบเก้า คน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึง เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมอาคารเรือนรับรองพิกุลทอง ศูนย์การศึกษาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสายหยุดเพชรสุข รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำคณะกรรมการจัดแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท และนำนักเรียนจากโรงเรียนอัตรากิยะอิสลามิยะจังหวัดนราธิวาสที่ชนะเลิศการแข่งขันและอาจารย์ที่ควบคุมทีมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปแปลงโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ดินเปรี้ยว จัดบริเวณพื้นที่ลุ่มศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการศึกษาความหลากหลายของจุลินทรีย์ในพื้นที่พรุโต๊ะแดงที่ยังไม่ถูกรบกวน และโครงการศึกษาการใช้จุลินทรีย์จากพื้นที่ดินเปรี้ยว จัดเพื่อประโยชน์ทางการเกษตรที่มีพระราชดำริ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงติดตามผลการดำเนินงานในแปลงโครงการแกล้งดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยทรงให้ศึกษาความหลากหลายโครงสร้างประชากรจุลินทรีย์พื้นที่พรุโต๊ะแดง และควรเพิ่มเติมการศึกษาดินบริเวณรากต้นมะหังและพื้นที่ใจกลางพรุด้วย โอกาสนี้ทรงติดตามผลดำเนินโครงการศึกษาการยุบตัวในพื้นที่พรุจังหวัดนราธิวาสที่เก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในพื้นที่พรุบาเจาะ พรุโต๊ะแดง และพรุกาบแดง ส่วนผลการดำเนินโครงการศึกษาพันธุ์ข้าวประจำถิ่นในจังหวัด ซึ่งศูนย์วิจัยข้าวปัตตานี เก็บรวบรวมพันธุ์ข้าวหอมกระดังงาในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง จากแปลงเกษตรในพื้นที่อำเภอตากใบจำนวน ยี่สิบ ตัวอย่าง มาศึกษาวิจัยและทดลองจนได้สายพันธุ์ดีเด่น หก สายพันธุ์ นำมาปลูกคัดเลือกจนได้ หนึ่ง สายพันธุ์ จึงนำมาศึกษาเปรียบเทียบผลผลิต ทดสอบการต้านทานโรคและแมลง พบสายพันธุ์ที่ดี มีลักษณะเด่น เป็นข้าวเจ้า มีสีและมีกลิ่นหอม มีคุณค่าทางโภชนาการสูงในรูปของข้าวกล้อง จึงดำเนินการขอรับรองพันธุ์ต่อไป เย็นวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปโรงเรียนเพชรพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนเพชรพิทยาคม ซึ่งดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันมีสมาชิก สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด คน จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมเด่นคือพัฒนาเยาวชนให้มีความเก่งและดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมาชิกได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One หรือ To Be Number One Idol ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีอาสาสมัครให้บริการคำปรึกษาแก่สมาชิก หากมีปัญหารุนแรงจะส่งต่อให้คุณครูที่ปรึกษาและหน่วยบริการสาธารณสุข โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นและพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิก To Be Number One จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัด เฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิก วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปโรงพยาบาลภูกระดึงจังหวัดเลย ทรงเปิดตึกสกลมหาสังฆปรินายก สิบหก โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธนิรามัย และพระรูปเหมือนจวนอุตถายี สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบหก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนเงินก่อสร้างตึกสกลมหาสังฆปรินายก สิบหก เป็นตึกสงฆ์อาพาธเพื่อถวายเป็นพระอนุสรณ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชจวนอุตถายี และเอื้อประโยชน์แก่พระสงฆ์ที่อาพาธ รวมถึงประชาชนที่เจ็บป่วยในอำเภอภูกระดึง หนองหินและพื้นที่ใกล้เคียง มีหอผู้ป่วยในชายและหญิงรองรับได้ หกสิบ คน ห้องพิเศษและห้องพระสงฆ์ที่อาพาธ ห้องประชุม ตลอดจนหอผู้ป่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการเพื่อขยายการดำเนินงานดูแลและฝึกผู้พิการทางสายตาให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข เนื่องจากโรงพยาบาลเป็นศูนย์กลางการดำเนินงานของจังหวัด ตึกสกลมหาสังฆปรินายก สิบหก เป็นหนึ่งใน สิบเก้า แห่ง ที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระดำริให้สร้างขึ้นในถิ่นที่ขาดแคลนสถานพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ รวม สิบเก้า แห่ง เพื่อถวายเป็นพระอนุสรณ์แด่สมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทั้ง สิบเก้า พระองค์ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ